สวัสดีทุกท่าน เราก็มาที่ร้านวัสดุก่อสร้างนะฮะ เดี๋ยวไปหาซื้อลวดเชื่อมเล็กก่อน พอดีว่าวันนี้ร้านลุยการค้าเขาปิดนะทุกท่าน ก็เลยมาซื้อที่ร้านทรัพย์ตะวันนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขามีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ทำเท่าที่ทำได้ มีหรือเปล่า อากาศเย็น ปวดเยี่ยวดุพี่น้องเอ้ย ฝนตกปรอยๆ บรรยากาศดี สวัสดีครับ มีลวดเชื่อมเล็กหรือเปล่า เส้นเล็กๆ เส้นน้อยๆ นะ ปาโท เอาป๋องพ่นสีมาก็ได้ หนึ่งป๋อง ไหนอะ โอ้
ได้เล็กกว่านี้เหรอคะ
ใช่ อยากได้เล็ก
มีแต่ 2.6 กับ 3.2 ตัวใหญ่
อันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากเลยเนาะ
ก็ทั่วไปเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ทั่วไปนี่หว่า เออ เอาเล็กกว่านี้ ไฟมันไม่พอนะ ไฟมันอ่อน มันเชื่อม เออ ตัวน้อยๆ อยู่ที่ไส้อยู่นะ เอาสเปรย์พ่นเก็บรอยเชื่อมหนึ่งกระป๋องแล้วกัน ทำอยู่นี่แหละ อยู่นาโพนี่แหละ จ่ายก่อน
โอนบอกคะ
โอนจ้า
ตะบาวโอ้ย โอ้ย เพิ่นพากันไปนั่งกินเหล้า กินเบียร์ กินตำบักหุ่งอยู่ไสเนาะ
อยู่นี่มีอันนี้อยู่บ่ มีรถปูน ไอ้รถยู้ปูนอะนะ รถเข็นอะนะ บ่มี รถเข็นปูน
แต่พวกอะไรตัดมันมุกลงมุกสีมันมีแล้ว
อ๋อ เท่าไหร่นี่ 60 บาท
มาผู้เดียว
คุณเด้ อีกผู้หนึ่งถ่าอยู่รถ
เอารถง่ายไป
เออ ฝนตก ซาเล้งมันตาย ซาเล้งมันตาย อยากเอามาอยู่ มันตาย มันตายเมื่อวานนี่ <laughs> ซาเล้งมันประหยัดน้ำมันเนาะ รถใหญ่บัดสามมื้อ 500 มันก็บ่ไหวคือกันเลย ไปทุกท่าน
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มี ลวดเชื่อมเหล็กนี่เขาไม่ค่อยเอามาขายเนาะ มีแต่ร้านลุยการค้าร้านเดียว ที่อื่นไม่มีหมดเลย อ่ะ ไปเดินทางต่อทุกท่าน ไป เราเดินทางไปต่อทุกท่าน น้ำมันรถหมดแล้ว เติมน้ำมันก่อน 500 พี่น้องเอ๋ย เติมน้ำมันรถซะก่อน 500 ทำไมไม่มีใครมาเติมให้ มีหรือเปล่า 500 ครับ 500 500 เปิดแล้วบ่ มันเปิดแล้วได้ล่ะ โอ้ ไอ้อันนั้นมันคับ ครับ 500 บาท น้ำมันขึ้นหรือเปล่านี่ B7 ดีเซล 32 โอ้ จะเท่ากับ 91 แล้วนี่ โอ้ ราคาเท่ากันกับ 91 เลย ห่างสตางค์นิดเดียว 91 32.86 ดีเซล 92.72 เดี๋ยวสแกนจ่ายพี่น้องเอ้ย น้ำมันแล้วนะท่าน ขอบคุณนะ ป้าแดงนะท่าน ขอบคุณป้าแดงอเมริกานะ ที่สนับสนุนนะครับ ช่วยค่าน้ำมันนะครับ แล้วก็ซ่อมรถซาเล้งนะท่าน ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะ ตอนนี้เติมไปแล้ว 500 ท่านเลย ประมาณขี่ได้ประมาณ 3 วัน ไม่เกิน 4 วันฮะ 3 วันไม่เกิน 4 วัน เพราะระยะทางก็มันก็ไกลอยู่ เอ้ย รถคันนี้มันมาอีกแล้วนี่
ไม่ใช่ คนละคัน
ละคันเหรอ
ระวัง ระวัง คันไหนก็ช่างเถอะ ให้ระวัง ทุกวันนี้มิจฉาชีพมันมาได้หลายรูปแบบ บางทีมันทำเป็นมาต้วยดากเรา แล้วก็โทรเรียกตำรวจก็มีนะ เราบอกไว้ก่อนนะ
ไปเดินทางทุกท่าน ครั้งแรกที่เรามาลุยงานที่นี่แล้วฝนตกนะท่าน เอารถยนต์มาแล้วฝนตก เราก็กำลังเข้าในเขตบ้านของยายไลนะท่าน ในหมู่บ้านนะ ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วใกล้ถึงแล้วท่านเอ้ย โชคดีที่เอารถยนต์มาในช่วงที่ฝนตก นึกว่าฝนจะไม่ตกเลยตอนที่เรารถยนต์มา เดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุดนะ เอาซาเล้งนะ ไปหาหมอก่อนทุกท่าน ให้หมอเช็คดูก่อนเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า หัวใจตีบหรือเปล่า หรือว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ เดี๋ยวให้หมอเพิ่นประเมินอาการนะ อาจจะฉีดยาสองสามเข็มนะท่าน อาจจะดีขึ้นนะ รอดู ปวดเยี่ยว แฮงปวดเยี่ยวพี่น้องเอ้ย ถ้าปวดเยี่ยวนี่มาเส้นนี้นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ระวังมอเตอร์ไซค์นะตาข้างหลังนะ
ดู เราเอาแก๊สมาเติมด้วยนะ แก๊สอยู่หลังรถนะท่าน ไม่รู้มันจะตีลังกาหรือเปล่า
ตาวันนี้ไม่ได้เปิดฮอตสปอตให้เหรอ
ไก่มาหากินกลางถนนเลย โอ้ หาที่หลบก่อนทุกท่าน น่าจะช่วยได้ ถ้าขับหลบหลีก แต่ไม่รู้จะหลบทางไหน <laughs> ตอนนี้เราวิ่งเกือบถึง 20 แล้วครับ นี่เราวิ่งเท่านี้นะ <laughs> เลขไมล์ไม่ขยับออกจากเลข 0 เลยทุกท่าน เออ เราวิ่งเร็วมาก หอยเรียกพี่ พี่น้องเอ้ย นี่ถ้ามีเต่าเดินแข่งเรากับเราในเต่าแซงนะนี่
เต่าชนะ ตา ถ้าแข่งกันนะเต่ากับกระต่ายใครจะชนะเหรอ
ต้องเป็นเต่าอยู่แล้ว เต่ามันมีสี่ขา
เอากระต่ายมันวิ่งเร็วนะ
กระต่ายมีสองขา
แต่กระต่ายมันโง่ นอนรอก่อน นอนก่อน คิดแต่ว่าเต่าไปไม่ทัน แต่ที่ไหนได้ ตัวเองมัวแต่นอน เต่ามันไปเรื่อยๆ มันชนะ เหมือนคนขี้เกียจกับคนขยันนี่แหละ
ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย เออ ใครอยากรวยนะ ต้องไปทำธุรกิจส่วนตัวทุกท่าน
ถ้าเจ๊งล่ะ เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะ
ถ้าเจ๊งก็เจ๊งไปเลย แต่ถ้าเป็นลูกจ้างนะ มันก็พอมีอยู่มีกินมั่นคงนะ เออ จะไม่มีวันที่จะอดข้าวแน่นอน
ถ้าต้องขยันนะ ขยันอดทนอดออม
ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวนะมีโอกาสรุ่งนะ แล้วก็อาจจะรวย เห็นคนรวยๆ ส่วนใหญ่เขาก็มีธุรกิจส่วนตัวกันทั้งนั้น
เขาขยัน เขาอดทน เขาอดออม
นะ ทุกท่านนะ เราก็จะเดินทางต่อนะ ฝากไว้เท่านี้ก่อน ทุกท่าน สวัสดีครับ